วันนี้จัดส่งอีกสาย G1 สายท้องอย่างเดียว พ่อเป็นลูกนอกแม่เป็นสาย P2 เป็นสาย G1 พวกนี้จะเน้นท้องอย่างเดียว สายเน้นท้อง อันนี้เป็นอีกสายหนึ่ง อันนี้เป็น P2 หมดละ P2 ไม่เหลือละ ได้2ตัวสุดท้ายในบ่อพอดีมีรอยพอได้อยู่ อันนี้ ลองให้ ลูกค้าไปลองดูอินโด หูอย่างเดียว โลคุ้นๆนะ อันนี้เป็นอินโด หูอย่างเดียวให้ลูกค้าไปลองดู